ครับ สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็ มาพอๆกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลขลาวพัฒนาของแม่น้อยเด้อพี่น้องเด้อ ครับมื้อคืนนี่เนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่ 27 สิงหาคม 68 ลาวพัฒนาออก 181541 ครับเลขล่างก็ออก15เนาะพี่น้องเนาะ ครับเป็นจังไดเนาะพี่น้องเอ้ยมีผู้โชคผู้หมานบ่เนาะ ของแม่น้อย แต่ว่ากับเน้นผิดโตพี่น้อง นี่นะครับ วันพุธที่ 27 สิงหาคม 2568 ลาวพัฒนาแม่น้อย บนล่างวิ่งโลด 4 กับ 5 พี่น้อง ครับชุดเต็มเพิ่นกะ3 4 5 9 0 1 พี่น้อง 41 เข้าตรงๆนะพี่น้อง 51 เข้าตัวกลับ แต่ว่าเพิ่นไปเน้น49 40 59 50 พี่น้อง เข้าทั้งบนทั้งล่างนะพี่น้องเด้อลาวพัฒนาของแม่น้อยงวดที่ผ่านมานี่นะครับ เอาไผโชคไผมันพ่อแต้มก็ดีใจนำเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้ไผบ่โชคบ่มันครับพ่อแต้มก็พามาติดตามต่ออีก กับลาวพัฒนาแม่น้อยนะครับเนาะ วันศุกร์ที่ 29 ครับ บนล่างวิ่งลูด ครับ7กับ8เด้อพี่น้อง ครับชุดวิน6 7 8 1 2 3นะครับ ครับชุดวินนะพี่น้อง ครับส่วนจับคู่71 72 73 8พี่น้อง 81 82 83นะครับ ครับส่วนตัวเน้นนะพี่น้องเด้อเพิ่นเน้นให้ที่71 72 81 82นะครับ ระวังไว้ได้อพี่น้อง73 83 <laughs> คืองวดที่ผ่านมา กันหลัก6นะพี่น้อง 61 62นะครับ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันศุกร์ที่ 29 สิงหาคม 2568 ลาวพัฒนาแม่น้อย บนล่างวิ่งรูด 7 กับ 8 ครับชุดวิ่นมันก็ 6 7 8 1 2 3 พี่น้อง 71 72 73 81 82 83 กัน 61 62 เนาะพี่น้องเนาะ เอามักสอบตัวใดกับพิจารณามึงได้พี่น้องเด้อ ครับที่สำคัญก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อแม่น้อยเนาะครับเนาะที่ให้ตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข้าขอให้ปัง แตกทั้งบนทั้งล่างอยู่เนาะพี่น้องเนาะจะได้โศกๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ขอให้โศกๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม